ยินดีต้อนรับสู่ YouTube และขอบคุณที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุด สอง รุ่นในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Isuzu D-Max และ Matzo ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นไอคอนในวงการกระบะ ได้รับความนิยมจากผู้ที่ต้องการสมรรถนะพร้อมลุยงานหนัก แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ปีนี้ทั้งสองแบรนด์ได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีใหม่และขุมพลังที่ผสมผสานความแรงกับความประหยัดได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังสงสัยว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณ หรือแค่อยากสัมผัสความเร้าใจของกระบะตัวแรง ก็ขอให้ดูจนจบเพราะเราจะพาเจาะลึกให้ครบทุกมุม เริ่มจาก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทาน หลังจากสร้างชื่อเสียงมานานหลายสิบปี รุ่นล่าสุดนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังด้วยการปรับโฉมภายนอกให้ดูดุดันขึ้นมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่และบึกบึน ไฟหน้าเลดดีไซน์คมเข้มและเส้นสายที่ช่วยให้รถดูทั้งแข็งแกร่งและลู่ลมมากขึ้น แม้จะยังคงสัดส่วนแบบกระบะเต็มขั้น แต่ก็แฝงด้วยความทันสมัยที่พร้อมใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ใต้ฝากระโปรงยังคงวางเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้แรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับลากจูงบรรทุกของหนักหรือขับลุยทางวิบากความทนทานของเครื่องยนต์นี้ไม่ใช่แค่คำโฆษณาเพราะมีผู้ใช้หลายคนยืนยันว่า D-Max สามารถวิ่งได้เป็นแสนกิโลเมตรโดยแทบไม่ต้องซ่อมใหญ่เลย การขับขี่ของ D-Max ให้ความมั่นคงและแน่นหนึบระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาให้รับมือได้ทั้งถนนขรุขระและถนนเรียบ Isuzu ยังใส่ใจเรื่องความสบายในห้องโดยสาร ลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือน ทำให้ขับไกลๆได้อย่างมั่นใจมันยังคงเป็นรถกระบะเพื่อการทำงานอย่างแท้จริงแต่ก็ดูดีพอที่จะขับไปในโอกาสพิเศษได้เช่นกัน เรียกได้ว่ามีความอเนกประสงค์สูง เหมาะทั้งทำงานและเที่ยว ต่อกันที่มัตโซ่ สองพันยี่สิบห้า จากเอสซังหยงหรือ เค จี เอ็ม ในบางประเทศที่มาพร้อมบุคลิกแตกต่างอย่างชัดเจนมัตโซ่เป็นกระบะที่ผสมผสานสไตล์ เอส ยู วี เข้ากับความสามารถของรถบรรทุกปีนี้มาพร้อมภาพลักษณ์ที่พรีเมียมขึ้น กระจังหน้าและไฟหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหรา ตัวรถออกแบบให้เน้นความโฉบเฉี่ยวมากกว่าดุดัน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระบะที่จอดหน้ารีสอร์ทก็ดูดี และพร้อมลุยแคมปิ้งได้ในคราวเดียวกัน มัตโซ่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรที่ให้กำลังนุ่มนวลตอบสนองได้ดีแม้จะไม่แรงเท่าเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรของ D-Max แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และให้การขับที่เงียบกว่าพอสมควร ช่วงล่างของมัตโซ่ถูกเซตมาเพื่อความนุ่มนวลเป็นหลัก ซับแรงกระแทกได้ดีทำให้เป็นหนึ่งในกระบะที่ขับสบายที่สุดในกลุ่ม เหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ขับบนถนนปกติเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังคงความสามารถในการบรรทุกได้เต็มที่ สำหรับการลุยทางออฟโรดมัตโซก็ไม่แพ้ใครด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เลือกได้ พร้อมฟังก์ชันช่วยควบคุมการขับในสภาพถนนลื่นหรือขรุขระ แม้มันจะไม่ใช่รถลุยหินขั้นสุด แต่ก็เอาอยู่ในทุกสถานการณ์กลางแจ้ง จุดเด่นอีกอย่างของมัตโซคือห้องโดยสารที่กว้างและให้ความรู้สึกเหมือน เอส ยู วี เบาะหลังมีพื้นที่ขาเหลือเฟือวัสดุและงานประกอบดูหรูหรา ถ้าเปรียบเทียบกัน D-Max คือกระบะนักสู้ตัวจริงที่พร้อมลุยทุกภารกิจ ส่วนมัตโซคือกระบะสายหรูที่ผสมความสบายเข้ากับประโยชน์ใช้สอยได้อย่างลงตัว การเลือกจึงขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณ ถ้าคุณเน้นความอึดแรงลากสูงและชื่อเสียงด้านความทนทาน D-Max คือตัวเลือกที่ยากจะมองข้าม แต่ถ้าคุณต้องการความสบายความสวยงามและความพรีเมียมที่ยังใช้งานได้ครบมัตโซคือคำตอบที่ใช่ สุดท้ายแล้วปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้กระบะทั้งสองรุ่นนี้ก้าวไปไกลลกว่าการเป็นแค่เครื่องมือทำงาน แต่เป็นรถที่ใช้ได้ในทุกไลฟ์สไตล์ เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตให้เต็มที่ พร้อมออกเดินทางไปทุกที่ไม่ว่าจะเลือก D-Max ที่ถึกทนหรือมัตโซที่หรูหราทั้งคู่ก็คือเพื่อนคู่ใจบนท้องถนนที่จะอยู่กับคุณไปได้อีกนา ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นสั้นกระชับและเร้าอารมณ์เหมาะกับพากย์เสียงในวิดีโอ YouTube ให้ได้ด้วย คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นต่อเลยไหม